นี้การเรียนวันที่2นะเนี่ยวันนี้แบ่งช่อผมซอยแล้วนะครับ การแบ่งช่อนะครับ เมื่อวานนี้เจอช่างก๊อฟหวีเทพวันนี้เจอก๊อฟกรรไกรบินนะครับตอนนี้
ผมก็น้อยก็อีก
เจอกับพี่ชาพี่เชนอะไรนะเมื่อวานนี้น้ำอะไรนะ พี่เชนน้ำสมุนไพร
สมุนไพรครับ
น่ากลัวจะกินอย่างนั้น
นี่พี่เจตไม่มีคู่ตอนนี้รอพี่ต่ออยู่นะครับพี่ต่อเมื่อไหร่จะมาครับพี่ต่อครับ พี่เจตรอคู่อยู่นะครับ
เด้งจำเลยนะ
วันที่2ในการเริ่มเรียนนะครับการใช้เครื่องมือโดยการใช้กรรไกรนะครับการเก็บการใช้กรรไกรแล้วก็ แบ่งช่อผมเรียบร้อยครับตอนนี้นะครับ
อันนี้สมมติเราซอยหมี
ว่ามันจะได้ที
มันมียาวอยู่แล้ว
ที่อำเภอท่าปลาอุตรดิตถ์ครับ
เป็นคนดีห้อนที่อีนะเป็นคนที่แบบ
เราหน่อยสิมันขาด เจ็บเริ่มได้
เราเริ่มกินกัน
เริ่มท่องกันดีกว่าท่องกันเลยนะทีนี้5คนพร้อมกันครับนับพี่เจี๊ยบเพิ่มด้วยนะพูดในใจก็ได้ดังๆนะพี่เจี๊ยบนะพูดในใจดังๆเอ๊ะยังไงอ้าวนับ1 2 3เก็บกรรไกร ตับหวี กรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกร ตัดผม1 2 3 4 5เก็บกรรไกร ตับหวี กรีดผม หนีบผม เก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม1 2 3 4 5เก็บกรรไกร จับหวี กรีดผม หนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม1 2 3 4 5เก็บกรรไกร จับหวี กรีดผม หนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม1 2 3 4 5เก็บกรรไกร จับหวีคืนนี้เอาให้ท่องนี้เลยผม หนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม1 2 3 4 5เก็บกรรไกร จับหวี กรีดผม หนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม1 2 3 4 5
เก็บกรรไกร
เงียบแล้วนะ
จับหวี กรีดผม
ท่องดังๆเลยหนีใจดังๆเลย
เก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม1 2 3 4 5
คืนนี้แล้ว
เก็บกรรไกรจับหวี กรีดผมหนีบผมเก็บหวีใส่กรรไกรตัดผม1 2 3 4 5